สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะสาวคนหนึ่งค่ะ ออกมาเล่าประสบการณ์เลือกร้านต่อผมผิดค่ะ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะทำเสร็จเนี่ยช่างนะคะ บอกเลยว่าไม่ให้ดูผมหลังต่อ กลับบ้านปุ๊บเลยถูกเพื่อนทักค่ะ ถึงรู้ความจริงว่าสภาพหัวตัวเองเนี่ยไม่ไหวแล้วนะคะ เรื่องราวนี้ค่ะ กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวอุทาหรณ์ชั้นดีเลยนะคะ ให้คนที่คิดจะต่อผม หรืออยากจะทำผมเนี่ยเลือกร้านที่เชื่อใจได้ค่ะ และไม่ใช่ดูแค่รีวิวต่อผมแล้วก็ตัดสินใจนะคะมิฉะนั้นค่ะอาจจะเป็นเหมือนเรื่องราวที่ผู้ใช้ Facebook ท่านนี้นำมาเล่ากับประสบการณ์การต่อผมที่เธอเนี่ยจะต้องจำไปตลอดชีวิตค่ะคุณผู้ชม โดยเธอนะคะมีการเล่าว่าวันนี้ค่ะขอมาแชร์ประสบการณ์การต่อผมครั้งแรกในชีวิตปังสุดห่วยสุด ตอนแรกเนี่ยคือเหมือนเราได้ทักช่างร้านหนึ่งไปถามราคาในการต่อผม แล้วก็ส่งรูปผมไปให้ดูว่าอยากได้ผมประมาณแบบนี้นะ สีนี้นะ ช่างก็โอเคทุกอย่างตกลง เราก็ขอช่างต่อผมอยู่ที่ 25 นิ้วจาก 3,000 บาทเนาะเหลือ 2,800 ช่างก็ให้มัดจำในราคา 1,000 บาท วันนี้วันที่เธอโพสต์นะคะ ประมาณ 4 โมงเธอบอกว่า เธอเองเนี่ยก็ได้มีการไปต่อร้านที่ไปต่อผมตามที่ร้านที่นัดกันไว้ แล้วพอไปถึงปุ๊บผมกลับเป็นสีดำช่างก็จะให้ย้อม แต่ว่าเราตกลงกันไปแล้วว่าเฮ้ยเราอยากทำผมสีน้ำตาลน่ะ ช่างก็บอกโอเค แล้วพอไปถึงร้านผมเนี่ยกลับเป็นสีดำคืออะไร แล้วจะมาให้เราย้อมสีผมเพิ่ม เราบอกว่างบเราไม่พอ เราเลยบอกว่าอ้าวงั้นก็ต่อไปเลยแล้วกันเราเนี่ยไม่เคยต่อผมไม่เคยทราบเรื่องเกี่ยวกับการต่อผมเลย แต่ว่าอยากต่อผมอะอย่างเงี้ย ทีนี้ช่างก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่ได้แจ้งอะไรเลยนะ งงเหมือนกันว่า 2,800 เนี่ยคือแค่ไหนอะไรยังไงไม่แจ้งเลย มาถึงปุ๊บบอกว่าอ้าวก็มีผมสีดำนู่นนั่นนี่ ก็คือตามที่ตกลงกันไว้คือสีน้ำตาลอ่ะยังไงต่อ แล้วเขาบอกว่าเนี่ย 2,800 คือรวมต่อหมดแล้ว พอไปถึงปุ๊บต่อได้นิดนึงบอกว่าเฮ้ยน้องผมหนานะ ต้องใช้2มัด ซึ่ง ต้องเพิ่มเงินอีก 2,800 บาท เราก็เลยบอกว่างบเราเนี่ยไม่พอก็ที่ตกลงกันไว้คือ 2,800 ทั้งหมดหัวไง ทีนี้ก็เลยบอกว่าถ้าต่อแล้วแค่มัดเดียวเนี่ยจะน่าเกลียดไหม เธอก็ถามงี้นะคะ ช่างบอกว่าก็ไม่น่าเกลียดค่ะ เราด้วยความไม่รู้ไง อ๋อไม่น่าเกลียด ช่างบอกว่าได้ก็คือได้ เราก็เลยต่อตามที่เขาบอกสิ ก็ต่อ พอต่อเสร็จปุ๊บช่างก็ไม่ได้มีการให้เราดูนะว่าด้านหลังเป็นยังไง บอกโอเคไหมคะ ไม่ถามแต่อย่างใดเลย เราก็ไม่รู้นะว่าด้านหลังอ่ะมันเป็นยังไง อยู่ยังไง ก็คิดว่าโอเค จนกลับมาถึงที่บ้านค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพื่อนก็ทักบอกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะต่อผมอะไรแบบนั้น ซึ่งเธอเองก็บอกว่าไหนถ่ายให้ดูหน่อยบอกให้เพื่อนนะคะ ถ่ายให้ดูก็ตามสภาพที่เห็นเลยค่ะ แล้วก็ทักหาช่างทันทีเลยบอกว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่ สิ่งที่เขาตอบกลับมาก็คือไม่มีการรับผิดชอบอะไรเลย จบการรีวิวมากปลอใครอยากรู้ว่าร้านไหนเด้งแชทมาเลยค่ะอ้าวคุณผู้ชมค่ะอะไรอ่ะ1ความบ้งเป็นศูนย์อ่ะไม่ใช่เป็นศูนย์สิความบ้งคือบ้งมาก เสร็จปุ๊บ2เขาอยากได้ผมสีน้ำตาลแต่ต่อสีดำ2บอกเขาผมหนาไม่ได้ขอเพิ่มราคา 2,800 แล้วเขาบอกว่าเขามีตังงบเขาไม่พอเขาไม่เคยต่อผมมาก่อน 2,800 ก็ 2,800 ต่อมาเฮ้ยคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับภาพที่ขึ้นอยู่นี่คะเฮ้ยไม่ได้ป่ะแม่รากใส่ไปเลยสิคะโอ้ยเห็นอย่างนี้ก็เสียความรู้สึกนะคุณผู้ชมค่ะราคา 2,800 เนี่ยบางร้านได้ดีกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะเอาเป็นว่าใครที่อยากรู้ก็ลอง inbox ไปถามเขาได้นะคะว่าต่อผมร้านไหนก็เห็นแล้วก็รู้สึกว่า เบิร์ดคำสีว่าวค่ะคุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม